เปลี่ยนใหม่วะ
ง้อวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเรา สวัสดีทุกคนนายสวัสดีทุกคนนะ
เหี้ย อะไรครับ
<laughs> สวัสดีแบบโอ้โหเฉย
กูไปไหนเนี่ยกูไปกูไปบนเหรอ
วันนี้โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมโอแล้วก็รายการ CIC Gaming TV อีกแล้วนะครับ โอ้ยพูดไม่ครบ
มึงอย่าอัดเถอะทำไมมึงจะขนาดนี้
กูว่าแหละ
มึงอ่านแล้วเหรอ มึงอ่านแล้วเหรอโอม
<laughs> ไม่มันไม่ของท้องท้องมันมันเสียงเงี้ยเออ
ไอ้ตังอย่าช่วยดิไอ้ตังไม่ช่วยไม่ใช่ไอ้ตังไอ้
ฮะ
ไอ้ก้าวเออไอ้ตัง
เก้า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 เออ
ลืม
วันนี้เราเรา
เอาแล้ว
ลืมตัว
จะมาเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นเอล ไม่ใช่ดิ
กูกูงงเมื่อกี้กู
วันนี้เรามาเล่นหมวดของจีนไว้
ไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่อง
ให้กูดูใช่ไหมคิว
จะให้ซักไม่จะให้มึงซักผ้าเหรอ
เออเออเดี๋ยวกูไปซัก
ช่วยครึ่งหนึ่งก็ได้
<laughs> เฮ้ยไปช่วยมันไปช่วยดิไปช่วยมันถึงจะ
โอ้โหเซตเราไม่มีรูนเลยครับ
โอ้เซตเราตีแบบ
โอ้ไอ้แม่
เซตตีเซตว่ะ
ไอ้แม่ยกไอ้
ตังไปตัวดิ ไปตัวไปไปแทงไปแทงดิตัง
ฮะ แทงเหี้ยอะไรกู support ไอ้สัตว์
<laughs>
มึงสิต้องไปตรวจ
จ๊ะไม่มี
ไม่มีไม่มีโอเค
เฮ้ยลบ
มิเนเด สเลชมัสตา
<laughs> ไอ้เธอไอ้เพื่อนไปตายดับหน้า <laughs> มันน่า
ไอ้เหี้ย
มันน่าจะไปช่วยเพื่อนฟาร์มอยู่มั้ง เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้เห็นอะไร ใช่ไหมวะ ยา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 ย
ไอเนียนมาแล้ว
บานาน่าดอนเดส <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
นึกว่ากินเกา
ลองกดพูด
นึกว่ากิน
ลองกดพูดดิ
กินเกาตูด
ตีดิ
เดี๋ยว
ตีตัว
อ้าวเฮียกดผิด
ตีน้อง
ใหญ่ไอ้สัตว์ไปตีทำไมตัวน้อย
<laughs> มันกลัวใช่ไหม แล้วมันไปไหนวะ
พอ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  พอพอพอเฮ้ยไม่พอไอ้สัตว์พอ
กูตีตัวเล็กอยู่ไอ้สัตว์ไม่ได้ตีตัวใหญ่
ไม่ต้องไม่ต้องพอ
มึงอย่าไปกวนเขาก้าว
กูตีตัวเล็กกูไม่ได้ตีตัวใหญ่ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
ก็ไม่เกี่ยว
เออพอไปยืนเลนไปยืนเลน
เฮ้ย first blood เว้ย
ไปยืนเลนไปยืนเลนดิวะไปยืนเลน
เวลา
เออเออ
มึงอย่าไปแย่งเขาดิ
ใจเย็นดิเฮ้ย
มึงไม่เข้าใจ ไปแย่งเขา <laughs> ไปแย่งเขาเจ้าฟาร์มเฉยเลย
ไอ้ยี่ฝ่าย
ซ้ายไกลว่ะซ้ายไกลว่ะข้างบนเออข้างล่างข้างบนวะ
อ๋อได้ first blood เว้ย
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีทีโม่แม่งตอดกูจังเลย
เฮ้ย มาแล้ว ขอยิงหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอยเร็ว
อ้าวไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อตีอีกหน่อย
ตัวนี้ไม่ไปฟาร์มเหรอปกติเขาจะเห็นกูเห็นแต่ตัวนี้ฟาร์มไม่เหรอ
จินจิน จิน
มันไม่ไม่จีไอแจ็คฟาร์มแจ็ค
อ้าว
ไม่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 ไอโซลกะไปบน
ฟาร์ม นั่นไงกูว่าแล้วเซตกูตาย
โซลกะไปบน
โซลากะเอา
โซลกะไปยืนบนเพราะว่าบนมันสอง
กำลังไปกำลังไป
อ่ะแล้วกูอ่ะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คแจ็คกูเดินกลับ เจ็บแจ็คกูเดินกลับ
ให้กูหนึ่งหนึ่งกับมันเหรอไง
แล้วกูจะซับ
มึงอะซับ <laughs> มึงไม่รู้มึงเป็นตัวซับ
มึงซับใคร กูซับใคร
ไม่พี่
โอ้ยเฮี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 ย
สนใจเฉาก๊วยไหม
ซับปากกาวที่ตายบ่อยอะ
สนใจเฉาก๊วยไหม เมื่อเมื่อวานก็อัดนะแต่ว่า
ซับซับบักเก้าให้ตายก่อนกู
มัน
ซับปากกาวที่ตายบ่อย
<laughs> กูตายเอง
กูต้องทุ่มสุดชีวิตใช่ไหม
<laughs> ก้าวพาตาย ฉายาใหม่เลยก้าวพาตาย
เฮ้ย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 ถอยมาถอยมา
เฮ้ยทีโม่ทีโม่ก็ตายหาแล้ว
ถอยมา
อย่าไปยึอย่าไปไฟมัน
กูรู้กูรู้
อีบ้า
ไปไปบวกเลยบวกเลยใบมันก่อนใบมันก่อนกด skill นกใส่มันก่อน
ไม่ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เอา skill ใบมาไอ้เหี้ยลืมมาเลยนะ
ไม่เก้าก็มีใบไว้
เออ
อ่ะเล่นล่างเลยโซโล่อะ
เออ
โอเคโซโล่
ตอนนี้เลนล่าง
โอ้
ไม่เป็นไร
ต้องเลนโซโล่
ยเฮียเฮียเฮียล่อกูจังเลยนะมึงอะ
ขอยิงหน่อยโอ้ยโอ้ย
อย่าอย่า
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่เอ้ยโดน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 มึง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 
เอาทีโม่ทีโม่ใกล้ตายแล้ว
อ่าเดี๋ยวปืนขัดแล้วปืนขัดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยแม่งปืนขัดลำกล้อง
ทำไมยิงไม่ออก
ยิงไม่ออกเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ปืนขัดเหรอวะ
เฮ้ย
อะไรวะปืนไม่ขัดเฉยสนิมแดกปืนแล้วเนี่ย ยิงแล้วไม่ยิงไม่ออกใส่กดกดเดินบ่อยกันไป ฆ่ามัน เออ อ้าวเซตไม่ช่วยอะ เซตเอ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเก้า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 
เอโด
โอ้ย
ก้าวใจเย็นก้าว support ช่วย support วะ
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
เป็นความรักชนิดใหม่
สายสายเกียน
support ช่วย support
มึงจะทำให้ เอ ดี เกิดในสัตว์
เฮ้ยแจ็คมาเออ
โอ้โห แจ็คแฟนฉัน
มันแฟดนี้ว่ะ โอ้โห
แบบนี้แล้วทำไมอ่ะ
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
แฟดก็ไม่รอดเว้ย <laughs> บอกเลยว่าแฟดยังไงก็ไม่รอด
โอ้กูว่า กูว่าถ้ากูเกิดนี่แบบ
โหด
ยาวๆ
โหดสัตว์ยาว
โอ้ย
หวยยาว
ถ้ามึงโกรธถ้ามึงเกิดเนี่ยโอ้ยคนละเรื่องเลยเนี่ย
ยิ้มเลย
ยิ้มทำไมวะ
ก็ก็เพื่อนเกิดยิ้ม
อ๋อดีใจใช่ไหมมึงก็ไม่บอกดีใจมึงก็ยิ้ม
ล็อกล็อกมันอ่ะ
เงอะอะไรงั้นเหรอ
ล็อก
เฮ้ยเอ้ยใครปิดไฟใครปิดไฟ
เอามันเอามันเออเอา
สวยอย่างนั้นแหละ
ใครปิดไฟ
เฮ้ยช่างไฟแม่งช่างไฟมันปิดไปเขาเอา
ช่างแอร์ช่างแอร์
ไอ้เหี้ยใคร
นี่คือแกช่างแอร์
ใครไม่จ่ายครับ
อ๋อแล้วแล้วช่างแอร์เกี่ยวกับ
ใครไม่จ่ายครับ
แล้วแล้วช่างช่างแอร์เกี่ยวอะไรกับไฟวะ
โอ้โห
ใครไม่จ่ายค่าไฟ
ไอคิวมันตัดไปตัดค่าไฟอะ ไปตัดไฟ
รู้ไหมกูเกลียดกูเกลียดกูเกลียดตัวอะไรบอกอมที่สุดรู้ไหมบักที่มันถือโล่อะแล้วแม่งมีตัวเหี้ยอะไรพุ่งมาโคตรเกลียดเลย
เอาเฮีย
อาลิกเหรอวะ
ฮะ
ไม่ใช่ไอตัวเดี๋ยวหน้า
ไม่ใช่ไอตัวโทโร่ใหญ่ๆอะชื่ออะไรวะ
อ๋อ
เร็วหน้า
เดี๋ยวนะ
อ้าวเฮ้ยหวัดดี
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
มีฟอร์จูน
เฮ้ยอย่าเข้าไปอีบ้า
กูไม่ได้ฟัดมันมันมาฟัดกู
เราอยาก เราอยากขอยิงนายเราอยากขอยิงนายหน่อยแม่งไกลเกินไปแม่งไม่ไม่ไม่ค่อยอยากยิง ไปดีกว่า
เจ็บนี้นะครับสามศูนย์นะครับกับด็อกเตอร์วันนี้นะครับโอ้โห
สามประตูต่อสี่เฮ้ย สี่สามนี่หว่า เฮ้ย
เฮียกู
มีคนมา
กูไม่มีกระจิตกระใจจะเล่น
มีคนมา
เฮ้ยเหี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 ้ย
จะเล่น
หนึ่งหนึ่งกับกูไหมมึงอ่ะ
เฮ้ย มีคนมาแก๊งล่างว่ะ ทีมมันอะ
กูไม่กูไม่มีกระใจ
ทีโมมาหากู
ไอ้โซลกาลงไปล่างโซลกาลงไปล่าง
ไอ้เฮียกูมั่วเลยแล้วทีนี้
มึง มึง มึงนะมึงนะมึง อย่ามายุ่งสัตว์อย่ามายุ่ง
กูน่าจะเอา skill warp มาเนี่ย
หาคนตีนเหรอฮะ คนตีนเหรอฮะ
เออ
เอาไงฮะ
เอาเอาเอาดิเออเออยิงมันยิงมันเอา
เอาไงฮะ เอาไงฮะ เมื่อกี้จะ โอ้โห โอ้โห
โอ้
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่น้อง ช่วยหน่อยเพื่อน
ฮะ
ตูมเลย ปัง โดน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกู
ช่วยหน่อยเพื่อน เราจะไม่รอดแล้วเพื่อน เราไม่ไหวแล้วเพื่อน
กูยังไม่รอดกูก็ยังไม่รอดเหมือนกันเพื่อน
เราไม่ไหวแล้วเพื่อน เพื่อนจริงไหมสิเพื่อน
เฮ้ย
ตกใจ ไม่เชื่อเอาลานเลย โอ้ยโอ้ย อาร์ค
เฮ้ย
อาร์คเลยกู อาร์ค อาร์คเลยเนี่ยอาร์คเลย
โอ้
อาร์คเลย อาร์คเลย นัดที่สี่นัดเน้นหน่อย
เกือบเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง
เฮ้ย เฮ้ย
เอออย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่เยอะเยอะเยอะ
กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ย
เดี๋ยวกูลงไปกูลงไป
เฮ้ยกำลังไป
ไอ้เหี้ยเกือบไม่ทัน
เชี่ยมันมาแล้วอะ สามตัวเน้นเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย หนึ่งตัวครับ
เกือบไม่ทัน
เอาแจ็ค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 แจ็คหลัง
มันเล็งกูอยู่อะ
แจ็คหลัง
ยิงกูเหรอเนี่ย เนี่ย แถวเนี้ย
ระวังระวัง
นั่นนั่นนั่นไอ้เชี่ยเหี้ย
เอาเอาเหี้ยไม่เอาไม่ทันครับไม่ทันครับ
เออ เหี้ยตกเลย
โทษครับไม่ทันครับ
ฆ่ามันเพื่อน ฆ่ามันที่เพื่อน เอ้ย ไม่ทัน เนี่ยแถวเนี้ยแถว
ทันวะ
ไม่ทันไม่ทัน
ระวังแจ็ค ไม่หลังหลัง
หลังเข้า
ให้เปิดไฟ
ชิบหายแล้ว
เออช่วยดิช่วยดิ
เอาไอ้เหี้ยไม่
เอา
มันไม่มี skill อะ skill แม่ง
แม่งเอ้ย
mana หมด
ไอคิวคิวกู
มึงฆ่าเพื่อนกูเฮีย มาแก๊งก็
เออดาว
โดนเลยกู กำลังยาวๆกำลังยาวๆกำลังไปดาวอังคารเลย มึงกลับ
เอ้ยมันใกล้ตายแล้วว่ะ
มึงกลับบ้านกับแม่ตังหรือไง
สอง
ไอ้อินฟอร์จูนเราอะไรเพื่อนกู
เฮลเฮลเฮล
มันได้ไปไหนเลยวะทีโม่เนี่ย เอาเถอะนะ นายการลุมมาเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะนาย
โอมโอมมาช่วยบนหน่อยโอมมันใกล้ตายหาแล้ว
กูอยู่คนละฟากกับมึง กูอยู่คนละฟากกับมึงยังยังจะบอกกูไปอีก โอ้ อ้าว อย่าไปว่าเขาสิ
โอ้โห จะให้กูไม่ว่าได้ไงสูตร
ศูนย์ห้าเลย
ขอเน้นๆเลย <laughs> เซตยิ้มให้
ยิ้มเลย
เซตนี่ยิ้มให้เลย
เอ้ยอ่ะมันไม่โดนยิงเออเรียบร้อย
เออเน้นเน้นนะเน้นเน้น <laughs> สองนัดเน้นเน้น คิดว่าอย่างนี้กูรอดหรือ เลือดเหลือแค่นั้นไม่มีทาง
อีกสองนัดน่ะอีกสองนัดน่าจะยิงไอทีโม่ให้มันเลือดลดเนาะ
ไม่มันมันถ้ามันยิงก็เสียเวลาไง ถ้ายิงแล้วมันจะ cooldown ยะนานกูกูขี้เกียจ
โอม
อ่ะ
นี่แหละ
กูอยู่ล่างครับ
แม่งล่าง มันดันบนแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยว
ไม่น่า ก็ไม่น่าจะถามเพราะว่าเอดีแม่งก็อยู่ล่างไม่ใช่เหรอวะ
จริงๆซับ
ไอ้บนแม่งดันป้อมกูแล้ว
จริงๆซับก็อยู่ล่างนะแต่บาก้าเป็นซับไงจำได้ไหม ไอ้ฮิโมขอนัดหนึ่ง
หรือตัวปากกามันยิงได้เหรอ
ปังไอ้เหี้ยโดนด้วยวะ ไอ้ฮิโม
แกงบนไหม
เอาไงฮะเอาไงเฮ้ยระวังระเบิดระเบิด
บนไว้ว่ะ
ใครมีส
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูดันไปให้
ใครกิส
เออเดี๋ยวมันอย่าเพิ่งมาคิวอย่าเพิ่งมามันยังไม่มามันกัดป้อมเลยรอดักอยู่นั่นแหละ
ระวัง ระวังสแกนหวานเอ้ยไม่ใครมีสแกนหวานบ้าง
เดี๋ยวบอกเอง มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ได้ออกมาวะไม่ได้ออก
เฮ้ยตั้งปากหวานดิกูเสียว
ตกใจใส่มันตกใจใส่มัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
สวยอยู่สวยอยู่
เอาเลยเอาเลย
โอ้ไอบาห้าไอบาห้าไอบาห้าวิเดียวอะ
ได้เอื้อเรียบร้อย
เน้นเน้นนัดหนึ่ง
อุ้ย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 
อ้าวระเบิดมึงลืมเหรอ
ป้อม
มึงได้เอาไอ้เอ มึงได้เอา skill heal มาไหม ดูมันยิงกูก็เกลียดท่ามึงยิงมิฟอร์จูนเนี่ย
เว็บหลังเว็บหลัง
เอาไงสัตว์
ไปหลังหลัง หลังหลังหลัง
เอาไงสัตว์ อยากโดนไหมมึง เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยโดนเลย
<laughs> ตาย
ไอ้สัตว์
เซตมาแก๊งว่ะ
มันอันตีไปยัง มันมันอันตีมันยัง
อันติ ก้าวมึงโดนอันติเซตยัง
ฮะ
มึงโดนอันติยังอันติที่มันเป็นรูปกากบาทอะ
น่าจะโดนแล้วนะ
กูรูปกากบาทแล้วมีเงาสามตัววิ่งเข้ามาใส่
พอพอแม่งแป๊บเดียวแม่งตายเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละอันติมัน เกิดมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมาก โอ้ยเฮียแม่ง เดี๋ยวไปไปมีคนเลือดมีคนเลือดอยู่มีคนเลือดอยู่
อุ้ยเอ้ยพลอยโดนไปเรื่อยเลย
ปังเลยปังเอ้ยอยา
ยาทีโมยา
นี่
ไอเฮียวืดเลย เวลาเล่นจินเนี่ยแม่งอันตีแม่งยิงยากยากเออเอาใครปิดไฟ
ใครปิดไฟ
ติดตลอดเลย
เฮ้ยกูโดดมันไม่ถึง
ไอเฮียแม่งเซ็ต
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะเมื่อกี้กวนติดเดียวไม่เห็นนะไม่
เอ้ยคิวคิวเอาเลย
ไอเฮียโคตรเฟลเลย
กูลองไปกูลองไป
โคตรเฟล
ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฟลอีกแล้วไอสัตว์กูล็อกคีป
ยอกคลิป
ล็อกคลิป
แหลมเป็ดเลย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
งอ ไอ้ขี้ตรงนี้อันตรายมากเลยตรงที่ตรงที่โมมันวางระเบิดไว้อะ
ออกหวานสแกนคนนึง
แล้วหลังหลังคิว
ไม่มีใครมีวาสแกนบ้าง
แม่งอีตอดแม่งก็ตอดจังนะ
ไม่ได้มา
นั่นไงโดนละ
หวานสแกนคนนึง
แล้วเรา
มินเนี่ยนเราสแกน
มินเนี่ยนสแกนชั้นดี
เฮ้ยชิวชิวชิว
โอ้ระเบิดแล้วแม่งเยี่ยแม่งวางระเบิดไว้บ่อย วางระเบิดเป็นว่าเล่นเลยมึง
เอ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวกูขายของบ้านเดี๋ยวของ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปออกเลย ไหวไหมสักตัวสักตัว
อีชิบหาย
มันจะเล็งมันเล็งกูมันเล็งกูเออมันเล็งมึงนี่หว่า ไม่อยู่แล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ย
อืม
ไม่ไม่อยู่แล้วเพื่อน ไปแล้วนะเพื่อน ยังจะตามมาอีกนะเพื่อน
โดดมาแล้วเพื่อนโดดมาแล้วเพื่อน
สวยสวยสวยดูดดูดดูด
ชัตเตอร์ดาว
ดูดไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูดไม่ทัน
โอ้แม่ง
เอาไม่ดูนะ
โอ้ย
ดูดไม่ทัน
โอ้ย หัวร้อน
ชัตเตอร์ดาว
แล้วมันก็ไม่ไปไหนเลยนะ ไอ้แจ็คมันก็ยังวนเวียนวนเวียนเป็นวิญญาณที่เดิม
แม่งเคสองไม่ไหวไม่ไหว
ดันดิดันดิล่างอะดัน
ล่างพยายามอยู่ มิดเฉยเลย
ก็แค่ตีโม่อย่าไปกลัว
อันนี้ตอนนี้ ขอเอาไป
ออกวันออกวัน
ออกของคนนี้ตังพันห้า
กลับไปออกกลับไปออกหวานสแกนด้วย
เคเคอ๋อสแกนในหน้าตาสีฟ้า
ไม่ใช่ไอ้สีแดง
สีแดงใช่ไหม
ปิดหัว
อ๋ออ๋อไอวานสแกน
เดี๋ยวไปนาไหนวะนี่ไงเออตัง
นี่ไง
โอ้โหมึงเล่น
ออกมาเลย
แอล แอล มากี่วันแล้วมึงไม่รู้เลยวัน
กูเคยใช้วันวันสแกนตอนที่ไหนหรอ
กูใช้คำว่าวันเลยนะเพื่อน กูใช้คำว่าวันเลย
ใช่ใช่ใช่
กูใช้แต่หวานปกติไม่เคยใช้หวานสแกนนั่นเอง
ออกขวดเลือดบ้างดีกว่า
อีหานี่จะล่อกูอ่ะ เฮ้ย
ใครเขาต้องรอมึงอยู่แล้วล่ะดูมึงอยู่คนเดียวงั้นอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยไม่มาแล้ว
เออดูดไปดูดไป
โอ้ยเชียวเชียวเชียว
คิวเหี้ยอะไรมึงรู้กูได้กูอยู่ไหนไอ้สัส
มึงจะเรียกทำไมวะมึงจะเรียกทำไมวะ
เหียวเหียวมันเหลือเลือดน้อยอีกคิวขึ้นไปเลย เหลือประมาณไม่เหลือไม่ถึงครึ่งอ่ะ
รีบ รีบแบบกูดันกลางแบบรีบ
เข้าใจกูเข้าใจ ไอ้เชี่ยเซตมา โอ้ยก็ทำไมมันชอบมาแก๊งล่างกันวะเฮ้ยล่างมีอะไรกันนักหนาฮะ
มันเป็นเอ
ถามจริง
ดี ซีปกติ
ถามจริงเหอะ
พ่อพ่อพ่อมันอยู่นั่นพ่อ
ถามจริงเหอะ
พ่อมันอยู่นั่นเซตพ่อมันอยู่นั่น
พ่ออยู่นี่ฮะพ่อมึงอยู่นี่เหรอฮะพ่อมึงอยู่นี่เหรอฮะ
มันมาหาพ่อ
ห่วยห่วยจะเอาพ่อเลยเนี่ยมีแต่เฉาก๊วย
ป้อมกลางไม่จะแตกหาแล้ว
ไอ้เจมันกินวิ่งมาโดนยิงเดินยิงเอา
แตกแล้ว
มันอยู่แถวเนี้ยมันพีโม่ไม่ไปไหนเลยวะมันวางระเบิดกัน
ระวัง
มันวางวางระเบิดกันแน่ไว้แน่เลย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่หนึ่งเห็นอยู่
เห็นอยู่ตังมีสมีสแกนหวานนะสแกนหวานกูคูดาวอยู่
ทีโม่ทีโม่มันยืนอยู่
เอาไม่ได้มาเหรอ
นั่นไงนั่นไง โอ้ชิต
เอามันเอามัน
เฮ้ย
ตังฆ่ามัน
เออได้ได้ได้
ทีเดียว
เออ
เอออีกทีเดียวเองไอ้สัส
โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยดอกเดียว
เออ
โอ้นั่นนั่นนั่นมัน support จริงใช่ไหมนั่น
ดอกเดียว
support จริงใช่ไหม
แม่งเลือดเลือดมันเหลือจิตเดียวอ่ะ
เอ้ยเอ้ยไปช่วยแจ็คเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยแจ็ค ไปช่วย
นะกูไม่ติด stun มึงหรอกไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นไปช่วยไปช่วยไปช่วยคิวไปช่วยคิว ระวังระเบิดนะ ระเบิดแม่งอยู่เยอะจริงๆโอ้กูว่าคิวเกิดละเงี้ย
นี่เพิ่งรู้เหรอเพื่อน นี่เกิดตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้ว
ใช่ละ เจอแต่ห้านาทีแรก
เกิด
ที่จะเอา
เกิดตั้งแต่นาทีแรกละเกิดบอก
เอา
แล้วขอขอขอรองเท้าหกร้อยบาทกัน รองเท้านี่แม่งแพงชิบหายหกร้อย
เกิดอยู่เกิดบอกเพื่อนเกิดบอก
เงินสามพันแปดมึงออกของได้เฮียหกร้อยมึงว่าแพงเลยนะ
ตังตอนเนี้ยสี่พันเพื่อน
รองเท้าแม่งแพงเลยรองเท้ามันต้องห้าบาทเลย
บอกได้คำเดียวว่าสี่พันเน้นๆเลย
ต้ามันทำอะไร
ไม่ถึงไอ้เหี้ย skill ไม่ถึง
เปิดอันติไม่โดน
ไอ้เท่ ไอ้สัตว์
อันติดตอนจะเข้ามึงค่อยเปิดก็ได้อันติ
เซฟเขาอุตส่าห์มาช่วย
เฮ้ยไอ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 จิ้นไอจิ้นเดียว
เอาเฮ้ยเดินผิด
เป็นไงล่ะเซตเซตโดน
เฮ้ยมีคนมาว่ะ
เซตโดนซับค่าตาย
เฮียแม่ง
ไอ้เหี้ยนั่นมาว่ะ
เสียชาติเกิดจริงๆ
มึงนินจาจริงไหมเนี่ยครับ
เลือดมันเหลือ เลือดมันเหลือจึงเดียวเนี่ย
ไม่เสียชาติเกิดจริง
มึงไม่มากูว่าดันยาวดิครับ
เอ้ยไม่ งอ ระหว่างสีฟ้าหวานอะไรวะกัน ไอ้จิน สนใจสนใจเอาเอาเอาแม่งเฉาก้วยแรงจริงเลยขอแล้วกู เราเข้าไปตีมันใกล้ๆไม่ได้แน่เลยวะ
เอ้ยบนสามอ่ะ
กูต้องกูต้องใบ้มันก่อนอ่ะ
ถึงกูเข้าหลังแล้วเอาเลย
มันไม่สนมันไม่สนมันกันกลางเลยวะเฮ้ยเอ้ย
เอานี่ก่อน
ชิบหายเอ้ย ไม่ได้แดก
ช่วยดิช่วยดิเอาเอามันเอามัน
โอ้โหกำลังจะรับเลย
โอ้มันมามันเอาอ่ะ
ว่ามัน
สตันมาแล้วไม่ต้องกลัว
ไหน มาแกมาแก ทำอะไรฮะขอยิงหน่อย โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ตายแล้ว
เข้าแรงสัตว์
เอ้ยเฮียไม่วางระเบิดแต่ว่าเนี่ย มัน combo เหรอ ทีโม่ combo เซต
เดี๋ยว
ดันป้อมก่อนดันป้อมก่อน
ตันไม่ได้เจอเจอเซตขวาง ทีโม่ตัวเดียวไหวอยู่อะ แต่มันมีเซตว่ะมันมีพวก
อุ้ยเหี้ย
ดับเบิลคิว
มันวางระเบิดไว้ไหนบ้างวะเนี่ยงง
จิบบัลเลขี่
ทริปเปิลคิว
จิบบัลเลขี่
เออ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงมึง
จิบบัลเลโอ้โหมึงมากดฮิวอะไรตอนนี้เพื่อนแม่งตายไปแล้วไอ้สัส
ไอ้สัตว์ต้นตายต้นตายสาม
คุณโดนบอลเขาบวกกันด้วยนัวเนียมาก
เอาละ
ข้างล่างใครอะบักบักแน่
ขอยิงหน่อย
บักอมหนึ่งบักอมหนึ่งกับสามแล้วอมข้างล่าง
วัวหวานสแกนกัน
อ่ะ ชิบหายเอ้ย
ไม่ตายห่า
เจออย่างงี้กูไม่ไหวแล้วเนี่ย จี ดี ดี เซตมันก็วิ่งมาข้างล่างแล้วก็แล้วก็ลุมกระทืบพวกกูตายเลย
เดี๋ยวกูไปช่วยไหม
มึงเชื่อตัวเองกันเถอะ
ช่วยเฮียไม่มีอะไรช่วยแล้ว
จับเมาเลยเพื่อนไม่มีหำ
อ๋อ
เอออีกสักหน่อย
อีโม่ตรวจแรงที่หายเลยไอ้สัตว์
อีกสักหน่อยก็จะเห็นชื่อจินขึ้นนะ
โอ้ระเบิด
แน่แน่แน่ โอ้ยโดนนี้
เฮ้ยให้ถอยออกมา
มึงตาย
โอ้
<laughs> มึงตาย มาทำไมก้าว
เปิดอันตีมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยระวังตรงนี้ระเบิดตรงนี้ระเบิด โอเค จะตายแล้วกู
เปิดอันตีมาทำไมก้าว
เปิดเรื่องตีที่เลย
เฉย
อ๋อกูเปิดเหรอ
มึงมาเปิดเมื่อกี้
ๆมึง มึงมาเกิดมึงแกสึก
ระวังระวังระวังมันโยก
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ระเบิดอะ
เฮ้ยเซฟมึงจะไปไหนเซฟ เฮ้ยจินพูดผิด
กูมาตี กู <laughs> ตีปูเฮ้ย โหลงทุนชิบหาย
อัพ
ระเบิดมึงเยอะไปไหนวะเนี่ยกูต้องวางระเบิดบ้างแล้วล่ะ
ชัตเตอร์
ชัดจะดอก
วางระเบิด
ชัตเตอร์
บนว่ะบนบน
เห็นอยู่เห็นอยู่ ไม่ตาบอด
บนสองว่ะ
ชัดจะดอก
เซฟมาทำลายรางเลย
โอ้ยเหี้ยอีกแล้วระเบิดมึงเยอะไปไหนวะเนี่ย
ไอ้ที่พ่อมึงซื้อมากี่ลูกเนี่ยสัตว์
ป้อมจะแตกแล้วพี่น้องอุ้ยเหี้ย
บ้านมึงขายระเบิดแล้วไงเนี่ย
เอ้ยบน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 ป้อมแตก
ภาพ ระเบิดนะ
เออ
อย่างนั้นมึงมึงดูบนเรากับบนมันด้วยห้องไหนแต่
ป้อมโอ้โหแม่งล้นแล้วน่ะ กลางก็ล้น เฮ้ยใครก็ได้
ไปกัน
อย่าทำ
เอาหิวไม่ทัน
ไปกันไปกันหน่อยไปกันหน่อย
เออกันอยู่กันอยู่
อันตีอันตีอะไรอันตีผมไม่อยู่ด้วย
งั้นนี้กูต้องอยู่ เยี่ยแม่งเซตแม่งตีไม่กี่ทีตายเลยวะ งั้นนี้มันต้องให้ต้องให้เพื่อนไปตายดาบหน้าเว้ย
เข้าดิเข้าดิเซฟเอา
เซตเอาดิอันตีก็ได้น่ะของพี่แม่งไม่ใช่ เอาแล้วมึงหนี ตาย
ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เอาตายเพื่อนกูตาย <laughs> ตาย
คิวจัดการได้อยู่
ติโมอาแปด
แม่งไปตามไม่ทันอ่ะ
อันตีเลยอันตีเลย
เออ เต็มเต็ม
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ล้างแค้นเต็มเต็มเว้ย จ้าเอ๋ เฮ้ยมีฟอร์จูนมาแถวนี้เหรอ ฮัลโหล เฮ้ยมีฟอร์จูนอยู่ในป่าเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเป็นไม่เห็นคนนี้
<laughs>
กูทำเป็นไม่เห็นทันเลยวะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยอันติ อันติแล้วกดเดิน ทำเป็นไม่เห็นทันเลยวะ
คงจะไม่ทันเลย
คงไม่ทัน
กูนึกว่ากูเมื่อกี้กูนึกว่ากูฆ่าได้ซะอีก <laughs> เห็นยิงไปตุ้ม
กูตก
ทีโบพี่ชิวแกจัดการเลย
ดีใจแป๊บ <laughs> แล้วเป็น
เฮ้ยแจ็คหวัดดี
แจ็คหัวผมไม่วิ่งหนีเลยพี่น้อง
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียใจครับอันตีหมดครับ
กูเลยจะติดแล้วโซ่ตายมาไอ้สัตว์เยอะชิบหายเลย
<laughs> กูเริ่ม
กดอันติฮิวให้กูได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อันตีคูคูดาวสามสองนี้เพื่อน
กูเริ่มจะกูเริ่มจะรำคาญใช่ไหม <laughs> ไอ้เหี้ยวางเอาวางเอาอยู่
ไอ้สัตว์ทุกตารางนิ้วเลยมึงมีหวาดสแกนมึงกดใช้หน่อยนะ
เฮ้ยโอ้โหแจ็คหวัดดีแจ็ค
แจ็คกูฆ่าแยก
เอา อย่าทำหนู เอ๊
เริ่มช่วยเพื่อนเลย
กลับบ้านครับตรงนี้
เกือบฮิวเกือบฮิวไม่ทัน
บักโอแม่งวาร์ปแม่งก็วาร์ปได้ฐานศัตรูชิบหายเลยนะ
เฮ้ยยุ่งอะไรวะ <laughs>
อ้าวไอ้สัส
กูยังว่าอยู่ทำไมฮิวแม่งเข้าเบาเลย
โอ้ตรงกลางโคตรเยอะตรงกลาง
มามากลางมากลางออกกลาง
ทำไมอ่ะ
โคตรเยอะ
ออกกลางมึงไปออล่างกันทำไมวะออกกลางดิ
โอเค โอเคกำลังไปครับดึงดึงดึง
อ๋อเหยียบเหยียบระเบิด
นี่วิ่งนักวิ่ง
เฮีย
โอ้
มาราธอน
เฮีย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 โดนโดน
ยไม่เอา
เอาเซตเซต
โดนโดนโดน
ตายวิ่งครับน็อตเอ้ยวิ่งครับตังครับงานนี้
เฮ้ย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  หาย
ไม่รอดไม่รอด
ตายปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์เย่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 เอาเชี่ย
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยมาช่วยเรา ตาย
ตาย
โอ้ยเอามีฟอร์จูนตายแน่นอนงานนี้ เซตมันมาอยู่แถวเนี้ย เห็นอยู่
อันสต็อปเลย
กูไม่มีหวานนี่หายแล้ว นี่ไงเจอละเจอตัวกัน เซตครับ โอ้โหมันตีกูเข้า
เซสเลนโท เซสเลนโท เอามาเซสเลนโท
เพื่อนจบ <laughs> พัชรันทบ
พวกพวกมึงจะหนีกูทำไมวะกูเดี๋ยวต้องหนีมึงไอสัตว์เลือดกูน้อยหน่อยสัตว์
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
จะหนีกูทำไมวะ
คิวครับช่วยหน่อย ไปหามันอะ
ตีแล้ว
อย่าทำกู
เลือดแค่นี้กูก็ว่าต้องหนีแล้ว
มันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ยกูว่าแล้ว
ยังไงยังไงยังไง
อ่าเซตเซตเซต
มันมานอกแล้ว แม่งมันไปล่างว่ะมันไปล่างมันตามมาคิวอ่ะ
เซตครับ
มึงไม่ต้องมากูตายเบิร์ทีโว่
ตายระเบิดทีโมหัวร้อน
ที่พวกหัวร้อน
ตายแล้ว
ไอสัตว์
เฮ้ยมันมาว่ะ
โอ้ยวิดฟอร์จูนอย่าทำหนู ได้ด้วย
กูคอแหบ
เหี้ยพอหมด
เซตบ้านมึงเสียสัตว์ออก ต้องดูดเลือดใหญ่โอ้โหเซตกูเป็นไหมเนี่ย
เซตคุณ เป็นไรอะ
เป็นควาย
อย่าไปว่าเอาสิ ไอ้เซตมารับเฉาก๊วยมาเฉาก๊วยสี่นัดเนี่ย เฉาก๊วยสี่ก้อน โอ้โห
skill skill heal กูถ้าไม่ up แม่งก็ไม่แรงอ่ะ
เจ้ากล้วยเขาเรียกเป็นก้อนเรียกเป็น
เอ้ยมันมาข้างมามามาแก๊งมันมาข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่ระวังด้วย
มันมาเนี้ย
เอาเซตก่อนเอาเซตก่อนมันหาก็จบละ
มันมาเนี้ยมันมาเนี้ย
โอ้แม่งตีโคตรเบาเลยเซ็ตเซ็ตกู
อ่า เปิดแล้วเนี่ยวิ่งไปหน่อยวิ่งไปหน่อย
โอ้
เรียบร้อย
สวย ได้ได้ได้หมดทีเนี้ยได้หมด
เอาเร็ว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 
ได้หมดได้ทุกตัว
กระทืบมันดิ เอ้ย
อุ้ยสัตว์ตาย
เอ้ยเอ้ย ทีโมทีโม
มึงรอกูก่อนเกสัตว์มึงดูด้วยกูอยู่ไหน
โอ้โหได้เกือบหมดอะเอาได้ triple kill เฉยเลย
อุ้ยเชี่ยไอ้นั่นเหลือเลือดเข้าขี้มาไอ้เดินหนีอ่ะ
เฮ้ย โหโคตรสวยอะ สวยงามอลังการสร้างงานเหลือเกิน
พาบ้านแม่งเลยไหม
โอ้
พาบ้านเลยสัตว์ไม่ไหวละพาบ้านแม่งเลย
เออเสียตาย
อมกลับบ้านเถอะอมอมกูว่ากลับบ้านเถอะ
ชิบหายละกลับบ้านกันเฮ้ย
ถ้าเป็นกูคิวก็ไม่ไหว
มึงมึงมึงก็วับใกล้ฐานเนาะมึงอ่ะ
กูไม่เป็นไรกูยัง
มา
เฮ้ย
ไม่
แล้วนะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
มาแล้วนะ ไอสัตว์เรื่องวับก็วับใกล้ฐาน
โอ้ The Flash The Flash The Flash
I am the flat อ่า
สปีดแบก
ขอยิงนัดหนึ่ง
กูมันกูมาทำให้วิ่งเร็วตอนตอนที่จะไปฮิวเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
แม่งเยอะสัตว์อะเรือมังกรแบบ
เร็ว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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านนะ
รอบนี้ไม่มีการเอามังกรเป็นเกิดกันเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว วึบ
กูไม่รอดกูว่าไม่รอด
เอาเอารอดรอดรอดเอ้ย
มันตั้งไม่ทันมันตั้งไม่ทัน
ไอ้ทันเนี่ย
กลับไม่ทันกลับไม่ทัน
กูไม่ทัน
ได้
แจ็คแจ็คแจ็คมึงล่อใครแจ็ค
ไม่เพื่อนกูตายเฮ้ยถอยก้าวถอย
จะอยู่ทำไมล่ะท่าน ลงตีนขนาดนั้น
ยิงกี่ที่ที่เข้าตลอดการที่นี่รันดอน
ปกติมึงเล่นเซตมึงเล่นจินไม่เก่งหรอไม่ใช่เหรอโอม
ฮะ
โยที่แกฆ่ามังคือว่ะ
แต่ก่อนมึงเล่นจินไม่เก่งไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
กูเริ่มเล่นเป็นแล้วไงใช่ไหมเชี่ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูไปบนดีกว่า
หยุดหยุดกลับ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 
ยายาอุ้ยหลบได้แหวนนั่นแหวน
ไอสัตว์ก็ต้องขี่รถ ไปทีโมทีโม
มันวางระเบิดอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหมึงจะวางอะไรเยอะแยะไอ้สัตว์
โอ้ตามมาสี่ไอ้เหี้ย ตามมาสี่ไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาสวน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 
โอ้ยเยอะไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยวางมันว่าเล่นเลยมึง
ก้าวสวนไม่เป็น ไอ้นายสนใจจะรับเฉาก๊วยไหม
บอกก้าวหัดมันกลับมาสวนคืออะไรวะ
เฉาก๊วยเนี่ยเฉาก๊วย มันอันตีอะ ใส่หมดแม็กยังไม่ตาย
อันติก็ไม่รอดกูหรอก อันติก็ไม่รอดกูหรอก
โอ้ยระเบิดอีกแล้วกูเจอแต่ระเบิดมึงเนี่ย
ล่างล่างเฮ้ยเจอแล้วเดี๋ยวกูด่าแล้ว
I am the Flash.
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวแฟลชโดนระเบิด
ไม่เพื่อนเราอุ้ยเอ้ย
I am the Flash.
นี่นี่นี่เนี่ย เนี่ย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 
ข้างล่างทีโมทีโม
จ้ามีระเบิดไหม
เอาจะเอาจะวางวางสแกนใส่หัวเออได้ละ
นี่เนี่ยเชี่ยแม่งระเบิด
เอ้ยทีโมทีโม
โอ้โห
เดี๋ยวไปดักหลังเองเดี๋ยวไปดักหลัง
มีหวานตรงนี้
เก้าออกอะไรมาเก้า
เอามันเอามัน ไอ้เฮียแม่ง
เฮ้ยไม่หนีไม่หนี
ไม่ได้แดกบอกเลย
ตุ้ม
เออเอามันเอามันเอามัน
ไอ้เหี้ยเบ้า
เออเฮีย
เอ
เรียบร้อย
อเอามัน
นัดสามเต็มเต็มเว้ย โหดจริงๆเรา อ้าวเราเฮ้ยเรารีบไปช่วยพี่คิวดีกว่าเรา
ไม่รู้อ่ะที่รู้กูด่า
กูดันกูดันไปถึงนู่นแล้ว
เฮ้ยเราไปช่วยเขาเร็วๆอ้าวเออ
ที่แกเอ้ยข้างข้างบนว่ะข้างบนว่ะอีอีหาน้ำลายว่ะ
เออเรียบร้อย
ล้อมเป็ด
โอมโอมข้างบนอ่ะเดี๋ยวกูไปเองก็ได้
เห็นอยู่เห็นอยู่แพ้
อีหานี่มันเลือดน้อยมั้ง
มั้ง
เลือดน้อยครับเลือดน้อยแต่ว่า
พันสี่พันสี่
มันมันยิงแรงมันยิงแรง
แต่กูไม่กลัวเฮ้ยข้างหลังมีแจ็คว่ะแจ็คตามกูมา
ขอดูแรกก่อนขอดูแรก
ไหน
แจ็คแจ็คอ่ะตรงเนี้ยแถวเนี้ย
มึงกะรีบกลับไปเลยมึงเดี๋ยวมึงโดน
แถวเนี้ย
โดนหมายหัวแน่เลย
แถวเนี้ยแถวเนี้ย แถวหลังฐานเราอ่ะ
แม่งแฟดหนีกูเลยอ่ะเซ็ตภาษาแล้วเนี่ยใช่ไหม เซ็ตจริงปะเนี่ย
โอ้ย ก็กลัวมึงใส่ไง
กูใส่อันตีทำไมวะ กูจะใส่อันตีทำเหี้ยอะไร
จบละ
วันนี้เซตเดี๋ยวเซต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 เนี่ยเซตโดน โคตรสวยเลยเนี่ย
โดนเป่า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 ช่วยก่อนช่วยก่อน
เอาเว้ยทีโม่ดี เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาเฮือเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหเฉียดชิว
นี่มันท็อปสิบ
เลือดเยอะแค่ไหนเจอพลังเวทกูก็ไม่รอดเว้ย
เฉียดชิวเฉียดชิว
รอด
เฉียดชิวไปนิดเดียว
รอดเข้ามาเลย
ไปนิดเดียวเลย
เมื่อกี้ทำไมกูรอดวะ
กูยิง กูยิงมันตายหา
กูเชี่ยปล่อยกูปล่อยเมาส์แล้วนะ
กูปล่อยเมา
กูปล่อยเมาส์แล้วนะ
ปล่อยแมวก็รอดเว้ยแต่บางตังปล่อยเมาส์คือตาย <laughs> บางตังปล่อยเมาส์คือตาย
ปากกาเหรอปล่อยเมาส์สุดท้าย
ปล่อยเมาส์แล้วนะ
มัน
โอมข้างบนอ่ะมันเดินกับฐานเนี่ยโอมไปดักมันหน่อย
ช่างหัวแม่งมัน <laughs> ช่างหัวแม่งมาเถอะ
โอมข้างบน
ช่างหัวแม่มัน
เลือดเหลือขี้หมาเนี่ย
เอาเว้ย
ช่างหัวแม่มัน
ทีโม่มีเหลืองเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เอาอีกแล้ว
มึงออกก่อนสแกนมามึงกดให้กิน
แม่
เอาไงเอาไง <laughs> เอาไง แม่งปืนขาลองกล้องเฉยเลย
โอ้ยเหยียบไประเบิดมัน
ระเบิดมันก็วางไว้ทั่วที่ทั่วแดนเนี่ย
จะเยอะไปไหนวะ
เอ้ยเนี่ย ตกทันที
One two three four เออเออ
ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อือ
ขาดแล้วไม่
ไป
หือ
เอากู
ไกลเลยไป
ยิ่งกว่าดง
ขาดแล้วขาดแล้วไม่เอากูอ่ะ
เซตช่วยหน่อยเซตช่วยหน่อยเยียเซตมึงเออชนะ
ขาดแล้วไม่เอา
มันยอมเหรอ
มันเล็งมันเล็งพวกกูจะลืมดูข้างหลัง
ขาดแล้ว
บักบักบักไหนตีอ่ะ
หมดคิว
เจ๊คิวโหดว่ะ
เสร็จแล้ว